สวัสดีครับ วันนี้เอา พระมาให้ท่านชมกันนะครับผมได้สะสมไว้ ก็พอสมควรนะครับก็อันนี้ก็มา ชม ในรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คนสุโขทัยนะครับ ก็ ให้ท่านชมกันไป หลากหลาย นะครับมีทั้งพระ กุทั้งพระเกจิ นะครับเนื้อนวโลหะเนื้อดินเนื้อ ชินนะครับเนื้อว่าน ก็หลายอย่าง ก็มีท่าน ที่ เข้ามาคอมเมนต์กันอะไรกัน มาให้กำลังใจกันอะไรกันมากมายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พอมีความรู้ก็เอามาให้กับ ท่านผู้ชมกันนะครับแล้วก็ ผมได้สะสมพระนั้นก็ไม่ใช่ นิดหน่อยหรืออีกอย่างหนึ่งหรือ เพิ่งสะสมพระไม่ใช่ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ17นะครับแล้วก็ เป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับก็เกษียณมาก็เป็น10 ปีละนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมมีความรู้กันคนที่ อยากจะสะสมพระหรืออยากจะ บูชาพระไว้เก็บไว้รุ่นใหม่ๆนี่ก็ จะได้มีความรู้กันนะครับ ก็ให้พอสังเกต ในการชมพระกันเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับก็ให้ความรู้ ในการดูพระนะครับ พระเนี่ย มีทั้งพระพุทธรูปพระเครื่อง พระเกจิ นะครับแล้วก็มีหลายเนื้อชิน ตะกั่วนี้ชินเงิน เนื้อทองคำ นะครับแล้วก็ พวกเมฆพัดเมฆสิทธิ์ พวกทองเหลืองทองแดง นะครับเหรียญเงินเหรียญทองคำ เหรียญตะกั่ว แล้วก็มีตะกั่วเถื่อนอีกโอ้เยอะแยะเลยครับ ทีนี้ พระของเราเนี่ย ในประเทศเราเนี่ย เป็นผู้นับถือศาสนาพุทธ นะครับ เป็นส่วนมาก แล้วจริงๆอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ย ในประวัติ นะครับเกิดที่ประเทศอินเดีย แต่ มารุ่งเรืองใน ประเทศไทยที่มากที่สุดในโลก แล้วคนนับถือพุทธศาสนาพุทธเนี่ย มากที่สุดในโลก แล้ว เมื่อสมัยก่อนเป็นพันปีมาเนี่ย สมัย ตั้งแต่ธราวดี เชียงลุง เชียงแสน แล้วก็นางจามเทวี ก็สร้าง พระมารุ่นหลังๆก็ สมัย พระนเรศวร นะครับก็สร้าง นะครับแม่ของพระนเรศวรคือ วิสุทธิกษัตริย์ก็สร้างนะครับ แล้วก็มีพระเกจิ ต่างๆก็สร้างกันเยอะ แล้วพระกุพระ อะไรก็สร้างนะครับตั้งแต่สมัยขอมนะครับสมัยลพบุรี ก็สร้างกันเยอะแต่คนที่นับถือพระ แล้วมีมากที่สุดแล้วมีพุทธคุณ มากที่สุดในโลกก็คือของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ให้มาชม พระ ชินราชใบเสมาแต่อันนี้เป็นกรุของเขาพนมเพลิงจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็ยังมีที่พิษณุโลกอีกนะครับเดี๋ยวให้ชมทีละองค์ อันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นพันปีเนื้อเขาก็จะระเบิดเนี่ยฮะนะเนื้อเขาจะระเบิดออกมาอันนี้ผมเช็ดผมล้างแล้วนะครับแล้วก็ นะฮะ ครับดูนะ เนื้อระเบิด เนี่ยแตกแยะออกมาอย่างเงี้ยนะ ครับอันนี้ไม่ต่ำกว่า700-800 ปีเพราะว่าเป็นของสุโขทัยนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นพระที่ผม เช็ดล้างแล้วนะครับ พวกไข่พวกอะไรก็แต่เนื้อในมันจะเห็นเนื้อใน มาดูพระที่ ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้าง ที่ออกมา จากกรุที่เก็บไว้ ไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีก็ดูนะครับ นี่นะจะมีคราบไข่คราบดินคราบราคราบ ไข่ขาวเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยพระทุกกุในประเทศไทย นะครับก็จะมี แล้วก็จะมีแร่มีอะไรอยู่ในนี้ฮะ นะครับทีนี้ เนื้อที่ผสมอะไรต่ออะไรเนี่ยผมก็จะไม่พูดถึงจุดนั้นนะครับเพราะว่ามี หลายเซียนหลายอาจารย์คุยไว้แล้วนะครับ เนี่ย ชินราชใบเสมากุเขาพนมเพลิงจังหวัดสุโขทัยนะครับไม่ต่ำกว่า800 กว่าปีนะ ครับนี่อีก นะครับ นี่ฐานสูงนะฮะฐานสูงนะครับ ถ้าล้างเนื้อถ้าล้างเนี่ยเราจะเห็นเนื้อใน ครับแต่ถ้าไม่ได้ล้างเนี่ย ก็จะไม่เห็นนะครับก็จะเห็นแววๆเนี่ย พวกระเบิดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ พระไม่ได้ล้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลัง พระเนื้อชินเนี่ยส่วนมากจะเป็นหลังผ้านะครับ จะเป็นหลังผ้า อันนี้องค์หนึ่ง แล้วเนื้อชินเนี่ยถ้าเป็นพระอุเก่าเนี่ย น้ำเหนียวเหนียวจะเกิดขึ้นมาจะเยิ้มแล้วเขาจะมากัดเนื้อกัดผิวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขา จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ เราเก็บไว้ในกล่องเขาก็จะผุดขึ้นมาเอง ครับ นี่ อันนี้จะเป็นสนิมแดง นะครับ นี่เรียกว่าฐานสูง ชินราชใบเสมาฐานสูงภูเขาพนมเพลิงสุโขทัยนะครับ ของและนี่เป็นของจังหวัดสุโขทัย นะครับก็ มีเบอร์โทรศัพท์มี DI Line ID Line นะครับ ก็ ชมกัน นะฮะ ศึกษากันนะครับ ที่ผมเอาเนื้อชินเงินเนี่ยผมยึดองค์เนี้ยเป็นหลักเลยอันนี้เป็นครูเลยนะ ครับเนี่ยนะองค์เนี้ยเป็นครูเลย องค์เนี้ยเขามาขอผม บูชาผมก็ไม่ให้นะฮะองค์เนี้ยผมจะเอาไว้ดูเนื้อ พระองค์เนี้ยนะครับ เนื้อจริงๆอ่ะเขาเป็นโอ้โห คือ เปื้อนยิ่งกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมล้างนะผมล้างแล้วผมล้างประมาณ 2-3 ครั้ง แล้ว ไขเนี่ย พวกคราบพวกอะไรเนี่ยเขาขึ้นมาเองอีกนะครับ ถ้าพระใหม่เนี่ยมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะดำ นะครับ เนี่ยฮะพระองค์เนี้ย อันนี้เป็นพระ ของรุ่นปู่ผม ผมก็เลยเอาไว้ เป็นเนื้อครูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย เก็บไว้และนี่อีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้ล้างเป็นอย่างนี้เลยแต่องค์นั้นนะผมล้าง แล้วผมอยากจะดูนะฮะ แล้วก็ผลสุดท้ายมันก็ขึ้นมาโอ้โหเนื้อสุดสวยนะครับเนี่ย นะครับองค์นี้ไม่ล้างเนี่ยเอาไว้เป็นเนื้อครูนี่แหละครับเนื้อชิน เนี่ยผมเอาไว้เป็นเนื้อครูนะฮะอันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไร สนิมเขียวนะครับ จะออกเป็นสนิมเขียว นะครับก็โทรมาคุยกันครับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์